แม่ขอโทษนะจ๊ะ กลับมาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะจ๊ะเอื้อย
เอื้อยจะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตเลยเพคะ
ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้าเพลานี้พระชายาเอื้อยเสด็จกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
เรารอดแล้วลูกเราจะกลับมาแล้ว
รีบพานางมาสิ
พระเจ้าค่ะ
ไอ้อึ่งมันจับตาดูเราอยู่ ลูกต้องแสดงให้เนียนนะลูก
รู้แล้วนะ
แม่ขอโทษนะจ๊ะ กลับมาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะจ๊ะเอื้อย
เอื้อยจะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตเลยเพคะ
ชาวบ้านน่ะช่างไม่เหมาะกับเอื้อยเลยไปเร็วเดินดีๆนะจ๊ะคุณท้าวเทพทองดูแลนางดีๆด้วยล่ะ
เพคะ
เจ้าเป็นใครอ่ะ แล้วมาทำไม
มาส่งเพคะ
ส่งเสร็จแล้วก็กลับไปสิ พวกเจ้าบ้าน มาคนเดียวก็เกินพอละ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง